สวัสดีค่ะ แอมนะคะ สวัสดีค่ะ แอมนะคะ swedish4thai.com อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเห็นกระดานไวท์บอร์ดตรงนี้นะคะ ก็คงจะทราบว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของหลักไวยากรณ์กันนะคะ สำหรับใครที่เริ่มไปโรงเรียนSFI เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะ เรียนผ่านตรงนี้ไปแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้ตัวของตัวเองนะคะ จะเริ่มจากพื้นฐานเลยนะคะว่า ในการสร้างประโยคหนึ่งประโยคเนี่ย อะไรมีอะไรบ้างแล้วก็ตัวไหนอยู่ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ก็คือประมาณนั้นนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องพื้นฐานเบสิกสุดๆเลยนะคะของการ สร้างประโยคขึ้นมาหนึ่งประโยคเพื่อที่จะบอกเล่าสิ่งที่เราต้องการนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเสียงเราตัวเองเนี่ยอุ้ยอุ้ยเล็กน้อยนะคะ ก็อาจจะเสียงห้าวเล็กน้อยเป็นลูกสาวกำนันนะคะ เพราะว่าเป็นหวัดค่ะ ยังไงก็ต้องขออภัยไว้ก่อนเลย ถ้าสมมุติว่าฟังกัน ไม่ค่อยจะชัดนะคะและยังไงก็ต้องลองกลับไป replay ดูนะคะ โอเคค่ะ พอแล้วล่ะ พูดมากเยื้อยาวน่าเบื่อนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ในภาษาสวีดิชเนี่ยก็จะเหมือนกับภาษาอื่นๆ ก็คือว่าเขาก็จะมีตัวประโยคที่อธิบายไปแล้วเทปที่แล้วนะคะว่า ประธานกริยากรรมนะคะเราลองมาดูประโยคนี้ดูนะคะ ถ้าจะพูดว่า ฉันอ่านหนังสือนะคะ ภาษาสวีดิชก็จะบอกว่า Jag läser en bok Jag läser en bok นะคะตอนนี้เรารู้ jag ก็คือประธานนะคะ läser ก็คือ verb นะคะ en bok ก็คือกรรมนะคะ โอเค ฉันอ่านหนังสือนะคะ ฉันอ่านหนังสือนะคะ ก็คือปกติก็คือ ประธาน คำกริยากรรมทั่วไป อันนี้ง่ายเข้าใจได้เหมือนภาษาไทย ฉันอ่านหนังสือ เหมือนภาษาอังกฤษ I read a book นะคะตอนนี้ก็คือจะเหมือนกันไม่มีปัญหา อันนี้ก็คือเบสิกคิดว่าทุกคนคงเข้าใจเนาะ อันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร ทีนี้ไอ้ตรงที่มีปัญหาก็คือ ภาษาสวีดิชจะต่างกับภาษาอื่นๆนิดหนึ่งนะคะ ตรงที่ถ้าประโยคมัน ถ้าเราจะพูดว่าวันนี้ฉันอ่านหนังสือนะคะ ภาษาไทยก็จะพูดว่าวันนี้ฉันอ่านหนังสือ แต่ที่นี่ภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า today I read a book นะคะ แต่ภาษาสวีดิชไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะ ต้องจำตรงนี้ต้องจำก็คือว่าถ้าจะบอกว่าวันนี้ฉันอ่านหนังสือ ภาษาสวีดิชจะเรียงประโยคแบบนี้นะคะ Idag läser jag en bok Idag ก็คือวันนี้นะคะก็คือเวลา ที่นะคะ läsa ก็คือ verb นะคะแล้วก็ jag ก็คือ subject en bok ก็คือ object นะคะ มาดูกันทำไมมันไม่เหมือนล่ะถ้าเราแปลอ่านตามตัวใช่ไหมวันนี้อ่านชั้นหนังสืออ่ะ วันนี้อ่านชั้นหนังสือ ตรงนี้ต้องจำค่ะถ้ามันขึ้นต้นถ้าประโยคเนี่ยขึ้นต้นด้วยเวลาเช่นวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ ตัวที่ตามมาตำแหน่งที่สองที่ตามมานะคะก็คือคำกริยานะคะคำกริยาต้องทำตามมาตัวที่สองนะคะดังนั้นถ้าเราพูดว่า idag jag läser en bok ผิดค่ะผิดผิดผิดตรงนี้ต้องจำไว้ จำดีๆเลยเพราะว่าตรงนี้จะเป็นปัญหาของคนที่เริ่มเรียนนะคะเพราะว่าตัวเองก็เหมือนกันตอนที่เริ่มเรียนนี่ก็ไม่รู้ก็คือพูด idag jag läser en bok อันนี้ผิดนะคะต้องจำว่าถ้าต้นประโยคขึ้นด้วยเวลา นะคะ เวลาหรือสถานที่หรือ อะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ประธานนะคะ ถ้ามันขึ้นมาหน้าประโยคเช่นคำว่า วันนี้พรุ่งนี้หรือไม่ก็ สถานที่เช่นบอกว่าที่โรงเรียนอย่างนี้ใช่ไหมคะที่โรงเรียน läser jag en bok i skolan läser jag en bok นะคะพอเข้าใจไหมเอ่ยอันนี้ต้องจำนะว่าถ้ามันขึ้นต้นด้วย เวลาหรือว่าสถานที่หรืออื่นๆนะที่ไม่ใช่ประธานตัวที่ตามมาตัวที่สองต้องเป็นคำกริยานะคะต้องเป็นคำกริยาดังนั้นเนี่ยเราจะเอาไปเทียบกับภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษไม่ได้เลยนะคะตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่แตกต่างแล้วก็ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนเริ่มเรียนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะลืมหรือไม่ก็มักจะจำผิดนะคะดังนั้นตรงนี้สำคัญนะคะถ้าใครมีกระดาษปากกาจดลงไปเลยนะอันนี้สำคัญนะคะโอเค Idag läser jag en bok Idag läser jag en bok พอจะเข้าใจนะคะ ลองยกให้ตัวอย่างหนึ่งดีกว่าเผื่อจะ ขยายความได้ดีขึ้นนะคะเช่น จะบอกว่าเมื่อวานนี้ฉันกลับมาบ้านนะคะเมื่อวานนี้ฉันกลับมาถึงบ้าน ลอง ตอบเองก่อนซิว่าเราจะแต่งประโยคนี้ไว้ไงถ้าจะบอกว่าเมื่อวานนี้ฉันกลับมาบ้านฉันมาบ้านนะคะ <coughs> ให้เวลา3 วินาทีนะคะ1 2 3ได้คำตอบไหมคะ คำนี้นะคะเมื่อวานคืออะไรภาษาสวีดิช igår ใช่ไหมคะ igår อะไรตามมาเอ่ย Gick ต้องเป็นคำ กริยานะ คะจากนั้นก็เป็นประธานค่ะ Igår gick jag hem. Igår gick jag hem นะคะ gick jag hem ตัวนี้เป็น gick เพราะว่าตัวนี้เป็น verb อดีตนะคะของคำว่า gå นะคะเพราะว่า igår เป็นอดีตใช่ไหมดังนั้นคำกริยาก็ต้องใช้เป็นคำกริยาในอดีตด้วยเหมือนกันนะคะส่วนอันนี้เรายังไม่ลงลึกนะเราแค่ลงตัวว่าลงไปแค่ว่า ไอ้คำนำหน้าที่มันเป็นเวลาเป็นสถานที่หรือว่าเป็นอื่นๆเนี่ยคำที่ตามมาที่สองก็คือเป็นคำกริยานะคะ พอจะเข้าใจเนาะพยายามอธิบายซ้ำๆนะคะเพราะว่า อาจจะเข้าใจได้มากขึ้นนะเพราะว่าไม่อยากจะไปเร็วมากเดี๋ยว จะงงกันซะก่อน นะคะโอเคเอ่ยพอเข้าใจไหมเอ่ย Idag gick jag hem เมื่อวานฉันกลับบ้าน นะคะ โอเคค่ะทีนี้เราได้ประโยคบอกเล่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาจะเป็นประโยคปฏิเสธถ้าเราอยากจะบอกว่าไม่ใช่ไม่ได้ทำไม่ใช่อย่างนั้นกับใครเราจะพูดว่ายังไงนะคะโอเคเมื่อกี้ยกตัวอย่างว่าฉันอ่านหนังสือเนาะถ้าจะบอกว่าฉันไม่ได้อ่านหนังสือล่ะจะพูดว่ายังไงนะคะถ้าจะบอกว่าฉันไม่ได้อ่านหนังสือเราเอาประโยคบอกเล่าก่อนเนาะแล้วเราลองมาทำจากประโยคบอกเล่ามาเป็นประโยคปฏิเสธนะคะอาจจะง่ายกว่า โอเคถ้างั้นก็พูดว่า Jag läste en bok นะคะ ประโยคนี้ทำเป็นประโยคปฏิเสธยังไงเอ่ย ในภาษาสวีดิชถ้าต้องการทำเป็นประโยคปฏิเสธในกรณีนี้นะคะก็คือเขาจะใช้คำว่า inte นะคะ inte ถ้าจะเทียบกับภาษาอังกฤษก็เช่นคำว่า not not นะคะแต่ในประโยคนี้ก็คือ the don't นะคะดังนั้นเนี่ย inte จะวางอยู่ตรงไหน inte จะวางอยู่ oops 8 นาทีแล้วค่ะ inte จะวางอยู่หลังคำกริยานะคะดังนั้นประโยคนี้ก็จะได้ว่าอะไรเอ่ยถ้าจะบอกว่าฉันไม่ได้อ่านหนังสือก็จะพูดว่าjag läser inte en bok ฉันไม่ได้อ่านหนังสือ นี่คือตัวปฏิเสธนะคะมาบอกว่าฉันไม่ได้อ่านหนังสือนะคะนี่คือตัวอย่างของประโยคธรรมดาหนึ่งประโยคถ้าจะทำเป็นบอกเล่านะคะ และทำเป็นปฏิเสธนะคะ มันก็จะได้ออกมารูปนี้ตอนนี้เวลาหมดแล้วค่ะเดี๋ยวไปต่อวิดีโอชุดที่2กันนะคะว่าถ้าอยากจะทำเป็นคำถามล่ะจะทำยังไงนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยที่ติดตามนะคะแล้วเจอกันวิดีโอชุดหน้าค่ะสวัสดีค่ะ